โดยสบายดีมาพบกันอีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะกับช่องบ้านสาวลาว Channel เนาะ โดยมื้อนี้ก็ แดดดีพี่น้องเนาะก็เลยพาท่านผู้ชมมานั่งรถนำกันเนาะ รับชมวิวบรรยากาศเนาะมื้อนี้แดดดีดีท่านผู้ชมเลยถนนหนทางเนาะการใช้ รถใช้ถนนหนทางเนาะมื้อนี้แม่นแดดดี บ่มีขี้ตมเนาะบ่มีฝน เนาะถนนหนทางเพิ่นกำลังซ่อมแปลง เพิ่นจะเกตดุดโตที่ว่ามันเป็นขุมเลิกหั้นเนาะ มาเกตให้มันเพียงกันแบบนี้ก็ขี่สะดวกดีแล้วเนาะขี่รถขี่ลางเนาะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน แล้วเพิ่นก็จะมาตาบแบบเป็นขุมเป็นขุมนี่เนาะท่านผู้ชม นี่มื้อนี้ก็อากาศดีแน่ท้องฟ้าปลอดโปร่ง มาเบิ่งมาชมวิวนำกันเนาะตอนนี้ก็บ่แม่นเช้าดอกเนาะใกล้จะ ไปฮอดตอนเที่ยงแล้วเนาะประมาณเก้าโมงสิบโมง คันว่าฝนบ่ตกมันก็จะมีฝุ่นแหน่เล็กน้อยทางถนนหนทางมันแห้ง ความซ่อมแปลงเนาะถ้าว่า ลาดยางใหม่หรือว่าเฮ็ดทางคอนกรีตนี่โอ้เลี่ยนไหลดี แต่ว่าคนจะขี่รถไวกว่าเก่าเด้อเนาะ คันว่าขุมมันค่อยไปค่อยมาค่อยหลีกขุมแหน่ <laughs> นี่แหละถ่ายเก็บไว้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้นั่นนำกันเนาะเก็บไว้ให้ตัวเองเบิ่งนี่แหละเนาะให้ลูกหลานเบิ่ง อนาคตต่อไปบางเทื่อว่าโอ้มีคอนกรีตได้บัดนี้โอ้แต่กี้ทางเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เนาะก็โอ้ได้กลับมาเบิ่ง นำกันนี่แหละ เก็บไว้เบิ่งในช่อง YouTube ตัวเอง เนาะเพิ่นซ่อมแปลงจะเกตเป็นย่านเป็นย่านไปเนาะบ่อนใดมันขุมลึกหลายแล้วแม่นเกต ออกแล้วจะ ให้มันเพียงกันไคแน่เนาะ แต่ว่าหน้าฝนนี่แปลงถนนหนทางก็สิยากแหน่บ่คือยามแล้งเนาะบ่รู้ว่าเพิ่นสิก่อสร้าง ถนนหนทางให้มันแล้ว เลยบ่สร้างไปเลยบ่จนฮอดหน้าแล้งบ่หรือแนวใด มันก็มีมื้อแดดมื้อฝน บรรยากาศดีมื้อนี้ หญ้าก็เขียวอุ่มทุ่ม เลยพามาเบิ่งมาชม นั่นแหละเนาะคันว่ามักเนาะก็อย่าลืมกดไลก์ Subscribe ให้แด่เด้อท่านผู้ชมเด้อเนาะ งดดราม่าเด้อเนาะให้ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศ เขตนอกเนาะเก็บไว้เป็นที่ระทึก <laughs> ใกล้สิฮอดทางใหญ่แล้วท่านผู้ชมทางใหญ่ถนนใหญ่ทางหน้านี่ถนนหนทางทางใหญ่นี่แม่นเส้นทางสิบสามใต้เนาะสิขี่เข้าในเมือง ใกล้จะวิดทางขี้ร้ายแล้วแหละท่านผู้ชมนี่วิดแล้วบัดนี้นะวิดแล้ววิดแล้วทางยากทางเพเนาะอันนี้มาฮอดทางใหญ่ทางหลวงละเนาะสายทางสิบสามใต้นั่นเองเนาะจะมีอันนี้ทางเข้าไปในเมืองเนาะเบื้องนั่นเบื้องซ้ายมือแม่นทางไปทางใต้พู้นแหละอ้าวสวยแน่ละรถบ่ค่อยได้หลายปานใดบ่ค่อยติดปานใดเนาะคันเราออกมาเช้ากว่านี้แม่นรถจะหลายรถจะติดเนาะบรรยากาศช่วงเช้าประมาณนี้คันช่วงแลงก็สิหลายอยู่รถเนาะถนนหนทางโล่งดีอยู่เนาะนี่แหละก็จั่งซี้แหละมื้อนี้ก็สิเอาส่ำนี้ก่อนรีวิวการขี่รถชมบรรยากาศ เบิ่งชมนำกันมื้อหน้ามีโอกาสจะได้ถ่ายให้ชมอีกเนาะมื้อนี้ก็ได้แต่ส่ำนี้เนาะมุ่งหน้าเข้าสู่สนามกีฬาเนาะอันนี้เขาเจ้าเอิ้นหลักสิบหกเนาะสนามกีฬาแห่งชาติเนาะนครหลวงเวียงจันทน์แล้วเบื้องขวามือเขาเจ้าก็มีการก่อสร้างเดะเขาเจ้าสิเฮ็ดสวนวัฒนธรรมหยังแหละกว้างขวางดีดินนะเนื้อที่กว้างขวางนี่ล่ะอ่าถ่ายให้เบิ่งเนาะสนามกีฬาเดี๋ยวจะแพนกล้องให้เบิ่งนี่ทางเข้าสนามกีฬาเตะบานพี่น้องเบื้องนั้นรถสิหลายแด่เนาะมื้อนี้ก็ส่ำนี้ แถวหลักสิบหกหลักสิบห้าเนาะเขตนี้ ถนนสิบสามใต้เนาะ โดย ก็สิได้พอส่ำนี้ก่อนแล้วเด้อท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้เนาะเดี๋ยวจึงมาพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าถ้ามีโอกาสดีเนาะก็จะได้ถ่าย บันทึกเก็บไว้เบิ่งอีกแล้วก็แชร์ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมนำกัน วันนี้ก็ขอบใจหลายๆทุกท่านที่แวะเข้ามาเบิ่งมาชมเด้อเนาะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์ให้แหน่เด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการถ่ายคลิปต่อๆไปหั้นแหละเนาะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย